รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรามาทำไมกันครับคุณตุ้ยครับ
ก็แน่นอนครับวันนี้เนื่องในโอกาสพิเศษ
ครับ
ครับผมเราจะมาคุยกับทีมแชมป์ของบาสเกตบอลลีก
อะไร คือต้องบอกว่าคือทีมบาสเกตบอลชายที่ดีที่สุดในประเทศแห่งนี้
ปีนี้ประจำปีนี้แหละทีมนี้ดีที่สุดแล้ว
ที่มาที่ไปนะคะคือทีมเราครั้งที่แล้วเนี่ยเราเคลมว่าทีมเราอ่ะเป็น young blood ก็คือเป็นเลือดใหม่ของวงการบาสเกตบอลที่จะเป็นรวมคนวัยรุ่นหนุ่มนะคะจะเป็น
หนุ่มแล้วครับพี่
หนุ่ม
นี่คือหนุ่มใช่ไหมครับ
อันนี้คือปีนี้แล้ว
อ๋อปีนี้
อันนี้หนุ่มกว่า
อันนี้คือปีนี้ใช่ไหมพี่ขอโทษนะครับพี่
ปีที่แล้วเนี่ยทีมเราอ่ะยังไม่เคยขึ้นถึงถ้วยกอเลยด้วยซ้ำเป็นเด็กใหม่จริงๆ ก็คือหน้าใหม่เป็น rookie ที่เข้ามาเล่นแต่เป็นทีมที่เขาใครก็ช่างที่มาเจอเราเนี่ยก็มีเสียวทุกครั้งอะเราก็ตั้งเป้าเลยปีนี้ คุณต้อมขอแค่ตอนแรกบอกกับเราว่าเอาพี่กวางอยากได้เขาแค่4ทีม
เขารอบเพย์ออฟ
ใช่
เขารอบเพย์ออฟครับ
เขาเปลี่ยนเป้าใหม่พี่ผมอยากมาชิงอ่ะ
โอ้
ถ้าอยากมาชิงมันก็ต้องมีระบบการจัดการที่ดีขึ้น
ที่แบบทำไมเขาถึงแบบตัดสินใจที่จะมาเล่นที่เมืองไทย
This isn't to Thailand. Yeah.
This isn't what?
What do you think to play in Thailand?
Oh, I like it. It was good basketball. I mean, like, especially this team, it was like a family, and everyone came and everyone knew their role. You know, we had 3-point specialists. We had Big Shaq Daddy inside. We had everything you need to win a championship was on this team, and everybody came together and did that. And it was fun because this team was not just like working together. You could tell it was a family, and it was all fun.
แรกเลยเขาบอกว่าเราอยู่กันเป็นคาบนะครับ ทุกๆคนเนี่ยรวมใจกันที่จะเล่นไม่ว่าจะเป็นคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาสนุกที่ได้มาอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ได้เล่นกับพวกเราครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขารู้สึกดีที่ทีมเราเป็นแชมป์
คำถามส่วนตัวเลยสำหรับผมเขาเล่นในระดับ NBA มาเขามองบาสเกตบอลบ้านเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างในความคิดของเขา
Play for the NBA level.
So what do you think about Thailand basketball?
Thailand basketball?
Yeah.
I mean, I don't really compare anywhere in the world to the NBA, but Thailand basketball, again, like I said, it's an up-paced game. It's more like skill than more just athletic ability. More NBA is pretty much top athletes in the world. So that's really just that's what makes the NBA. So, yeah.
ก็คือเขาบอกว่าก็ NBA เนี่ยก็จะมีคนที่เก่งๆเยอะอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเขามองว่า ถ้าเราจะไปเทียบกับ NBA ก็คงจะลำบาก แต่ถ้าเราพัฒนาอะไรให้มันใกล้เคียงหรือว่ามีความมุ่งมั่นผมก็ว่าน่าจะมี คือให้มันพัฒนาเป็นรูปแบบที่การพัฒนา
ครับแหมตอบดีนะ หน้าตาวันนี้ถ้าผมไว้นี่เหมือนกันเลยนะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกัน
He wants a beard like mine? Yeah. It's like 5 months right here. Yeah.
เขาบอกใช้แค่5 เดือนครับลองดูนะ
5 เดือนนะ
5 เดือนนะ
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พูดถึงนะก็แบบตอนคือฤดูกาลนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จพอใจพึงพอใจคือพึงพอใจกับความสำเร็จที่เราได้มาไหมเรายังไง
ครับ ผมว่ามันเป็นก้าวแรกนะตอนนี้มันผมว่ามันเป็นก้าวแรกที่เราสามารถที่จะย่ำลงไปแล้วมีคนเห็น เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีก้าวนี้เราคงจะทำอะไรต่อไปลำบาก
ครับ
วันนี้เนี่ยผมก็มีแนวคิดต่างๆเนี่ยที่มันเข้ามาในหัวผมอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่มาทำบาสเนี่ยก็คือเราอยากให้วงการบาสนี่มันโตแล้วก็อยากจะทำให้บาสเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ อยากให้นักกีฬาทุกคนเป็นไอดอลเป็นคนที่ทุกคนอยากจะเข้าถึง
คือความตั้งใจเราคือไม่ได้ตั้งใจสร้างทีมของเราให้มันแข็งแกร่งอย่างเดียว
ใช่
คือเราแบบมีความตั้งใจแบบอยากจะให้ทีมวงการทั้งวงการมันโตไปด้วยกันอย่างนี้ป่ะครับ
ผมดูอาจจะว่าพูดไปแล้วอาจจะใหญ่กว่าตัวผม แต่ผมตั้งใจแบบนั้นจริง ๆ ซึ่งผมไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นไปได้ในฝีมือผมหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าถ้าวันนี้ทุกคนช่วยกัน วงการบาสไปได้แน่นอน และจะไปได้เร็วกว่าฟุตบอลด้วยซ้ำ ครับ
แล้วจากกระแสแฟนคลับตอบรับเป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีมากเลยครับดีมาก เพราะว่านักกีฬาทุกคนเนี่ย ที่อยู่ในทีมแมดโกทเนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ในวงการบาสกันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นยักษ์ดนัยเจโอ ซอง
ชน
สุชน
ใครงั้นใครฮอตที่สุดในทีมว่า ผมอยากรู้มากเลยใครแฟนคลับ
เยอะที่สุดในทีม
ยิงเยอะเหรอ
อย่าถามตรงอย่างนั้นอย่าถามตรงอย่างนั้นพี่ยักษ์ก็ลำบากใจ พี่ยักษ์ลำบากใจ
ใครฮอตที่สุด
ไม่มีใครกล้าตอบแล้วหญิงเยอะเนี่ย
ใครฮอตใครฮอตใครฮอต
นักกีฬาลองว่าดูนักกีฬาลองว่าดู
ถามคนนี้ดีกว่า
คงเป็น JO ครับเพราะว่า JO
แฟนคลับเขาเยอะ แน่นอนล่ะหล่อใสสไตล์เกาหลีขนาดนี้นะแล้วเราไม่น้อยใจบ้าง
อ๋อไม่ครับผม
หรือว่าเราก็มีของเราอยู่เล็กๆ เดี๋ยว ดูคนนู้นเดี๋ยวขำเต็มที่เนี่ย ต้องมีอะไร
แรงในไหม
รู้เลยตัวพี่เขา
ต้องบอกว่าตองเป็นคนแรกที่มาถึงนครปฐมครับ
ตอง เป็นคนแรกที่มาถึงนครปฐมเลยเหรอครับ
ไม่ใช่พี่
คือยังไงครับหมายความว่าอะไรนี่ผมไม่เข้าใจ
นี่คืออะไร
ผมไม่เข้าใจจริง
ถึงก่อนคนอื่นเลย
ผม
มาอยู่กับเราเนี่ย
ชุดแรก
อ๋อ
ตามมาด้วยพี่ยักษ์ ผมฟันธงเลย เดี๋ยวลงก่อน พี่อันนี้มันเป็นหน้าที่ในหน้าที่การงานผมนะเข้าใจอย่าไปคิดอะไรเจอกันข้างนอก
เดี๋ยวก็ไปเจอกัน เอ๊ะตรงนี้เล่นได้ว่าออกสื่อไง เดี๋ยวข้างนอกค่อยว่ากัน
ตุ้ยอยากถามอะไรถามเลยไม่ถามแล้ว